เหตุการณ์หลัง Facebook ล่ม กลับมาแล้วเป็นยังไง ไปดูกัน สวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับ พบพ้อกันกับบ่าวนัทนะครับ อีกตามเก่าตามเคยเนาะ นะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว Facebook นะครับ ชาวครีเอเตอร์เรานะครับ สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้จะมาเว้าถึงนะครับ เรื่องราวหลังจากที่ Facebook ล่มไปเนาะนะครับ กลับมาแล้วเกิดหยังขึ้น แม่นบ่พี่น้องนะครับ Facebook ล่มไปกลับมานะครับ สถานการณ์ที่ได้ข่าวกันนะครับ ก็คือระบบขัดข้องทางเทคนิคนะครับ ไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงนะครับ ประมาณ 4 ทุ่มนะครับ ของวันที่ 5 เนาะ หลังจากที่ระบบกลับมาแล้ว พี่น้องสังเกตกันหรือยังนะครับ นี่ เห็นนะ นะครับ กลับมา ตกลงว่า ระบบเพิ่นขัดข้องทางเทคนิค หรือเพิ่นอัปใหม่เนาะนะครับ หมายถึงอีหยังบ่ล่ะนั่นนะ สัญลักษณ์อีหยังบ่นะ นะครับ หมายถึงว่า Facebook อยากให้เราสมัครเครื่องหมายสีฟ้าเนาะ หรือเปล่า แม่นบ่พี่น้องนะครับ ของพี่น้องได้กันหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ว่าหลังจากที่ Facebook กลับมาแล้วนะครับ สถานการณ์มันเป็นแบบใด มันเปลี่ยนไปจั่งใด มีการอัปเดตอิหยังเกิดขึ้นไปไหมนะครับ จากที่บ่าวนัทสอบถามทีมงานก็สัญลักษณ์มานะครับ ก็อยากให้พี่น้องเฮาคอมเมนต์คุยกันนะครับ จะได้รู้กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นและมันเป็นยังไงนะครับ ช่วยกันแก้เนาะ โอเคครับพี่น้อง